สวัสดีสวีดัสชาว One Punch Man กันทุกคนนะฮะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับกอนในช่อง Yes I Korn
และในที่สุดตัวละคร core meta ใหม่ก็ได้เข้ามาให้เราสุ่มกันแล้วนะครับผม นั่นก็คือตัวละครเกริวกันซุปในระดับ SSR บวก นี่ก็จะเป็นตัวละครตัวแรกนะครับผมในระดับ SSR บวกที่มี Core Skill นะครับผมทุกคน อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่ว่าตัวละครที่มี skill core นั้นมันสำคัญมากต่อทีมนะครับผม อย่างเช่นตัวละครอย่างเกโรเกโร และปูบอม และตอนนี้ก็เป็นตัวละครเกริวกันซุปนะครับผมเป็นตัวละคร core meta ตัวใหม่ ซึ่งเราก็จะมาจัดหาตัวละครตัวนี้กันนะครับผมทุกคน ก่อนที่เราจะไปสุ่มตัวละครตัวนี้เรามาดู skill ของตัวละครตัวนี้กันก่อนเลยนะครับผมว่าจะมี skill อะไรกันบ้าง skill แรกก็จะเป็นการโจมตีธรรมดา โดยสร้าง damage 120%พลังโจมตีของตัวละครนะฮะ ต่อมาก็จะเป็น skill ulti ของมันนะครับผม นั่นก็คือจะสร้าง damage โดยการโจมตีต่อเนื่อง 5 ครั้ง โดยจะสร้าง damage 120%พลังโจมตี และจะทำให้เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในแถวเดียวกับเกริกันซุปนั้น เกิดผลชำนาญกระหน่ำนะครับผม และการโจมตีครั้งแรกจะเกิดอัตรา critical และจะทำให้มันโจมตีแรงขึ้นจาก damage 120%กลายเป็น 200%นะครับทุกคน และ skill ต่อมาก็จะเป็น skill passive ของมันนะครับผม เมื่อเริ่มต่อสู้จะลดพลังโจมตี 30%ของศัตรูนะครับผมต่อเนื่อง 1 รอบ และเมื่อเริ่มรอบที่ 2 ตนเองก็จะได้รับลด damage ที่ได้รับอีก 35%และสุดท้ายก็จะเป็น core skill ของเกริวกันซุประดับ SSR บวกนะครับผม เมื่อเพื่อนร่วมทีมใด ๆ ได้รับ damage พิฆาตเข้าสู่สถานะชำนาญไม่ย่อท้อนั่นก็คือไม่ย่อท้อพิเศษนะครับผม หากทีมของเราติดไม่ย่อท้อพิเศษศัตรูจะสามารถโจมตีเราได้ แต่เราก็จะไม่ได้รับ damage ใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะครับผมทุกคน ซึ่งการติดไม่ย่อท้อพิเศษนี้ โล่ของมันก็จะหายไปเมื่อฮีโร่ใด ๆ หรือตัวละครใด ๆ เคลื่อนไหว 4 ตัวนะครับผม โล่นี้ก็จะหายไป และติดไม่ย่อท้อพิเศษของคอเกริกันซุปนี้ ก็จะเกิดได้ถึง 2 ครั้งเลยนะครับผม โอเคนะครับผมและนี่ก็เป็นข้อมูลตัวละครเกรุกันซุปคร่าวๆนะครับผม โอเคและเราก็จะไปสุ่มหาตัวละครตัวนี้กันเพื่อเข้ามาอยู่ในทีม ตอนนี้ผมก็จะมาสุ่มในเซิร์ฟเวอร์ 12 นะครับผม โอเค เราไปสุ่มหากันเลย โอเค เราจะมาดูว่า ในเซิร์ฟ Southeast Asia ของเรานั้น จะการันตีได้รับตัวละครเกเรกันซุปร่างแรกหรือเปล่านะครับผม จะเป็นเหมือนใน เซิร์ฟเวอร์จีนหรือเปล่านะครับผม ไม่มีบอกนะครับผม นั่นก็คือเราก็จะเสี่ยงดวงนะครับผม ถ้าใครที่ยังไม่มีเกเรกันซุปเข้ามาในทีม เราก็ต้องลุ้นเอานะครับผมว่าเราจะได้เกเรกันซุปร่างแรกหรือเปล่า และนี่ก็คือ One Punch Man จะครบรอบ 2 ปีนะครับผม เรามารับรางวัลกันก่อน การครบรอบ 2 ปีของเกม One Punch Man The Strongest นี้ก็จะมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามานะครับผม และก็ จะมีตัวละคร คิงระดับ SSR บวก ให้เรามาด้วยนะครับผม โดยจะเข้ามาในวันที่ 13 นะครับผม และนั่นเราก็ จะมาดูว่าการหาตัวละครตัวนี้สามารถทำได้อย่างไร และจะใช้ งานได้จริงหรือเปล่าสำหรับสายฟรีนะครับผม โอเค เราจะไปสุ่มหาตัวละครเกโรกันซุปกันเลย โอเคนะครับผม และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในตู้อัญเชิญไปที่เรียบร้อยแล้ว และเราก็จะหาตัวละครเกโรกันซุปกันนะครับผม เรามาดูกันว่าเราจะสามารถหาขึ้นพาสซีฟ2ได้หรือเปล่านะครับผม ถ้าไม่ได้ก็แค่ ได้ตัวละครตัวมันก็โอเคแล้วนะครับผมสำหรับสายฟรี โอเคเรามาสุ่ม 10 ครั้งแรกเลยนะครับผมว่าจะได้หรือเปล่าในครั้งนี้ โอเคมาสุ่มใส่ตามะตีไปเลยนะครับผม มีสีทองไม่มีสีทองนะครับผมในครั้งแรก 10 ครั้งแรกยังไม่ออกมานะครับผม เฉพาะงี่เง่าที่เห็นนั่นคือตัวละคร ด็อกเตอร์จีนัสนะฮะ และครั้งต่อไปเราก็จะกดอีก 10 ครั้งนะครับผม 10 ครั้งครั้งที่ 2 ไซตามะ เราจะกดข้ามเลยนะครับผมเพื่อความรวดเร็ว เพราะเราจะไปรีวิว skill ของมันนะครับผมและขอของตัวละครตัวนี้ เราก็มาได้เศษอีก 2 เศษนะฮะ อีก 10 ครั้ง กดไปนะฮะ กดข้ามไปในครั้งนี้ จะมีสีทองมาหรือเปล่ามีไหม ไม่มีนะครับผม ครั้งที่ 40 แล้วนะฮะ จะออกมาหรือไม่ในครั้งนี้กดข้ามไปเลยนะฮะ น่าจะไม่มีนะครับผม ครั้งที่ 50 แล้วนะฮะ ไซตามะ กดข้ามไปเลย โอ้โห ไม่ออกมาในครั้งนี้นะครับผม เพราะว่าไซตามะ มันต่อยไม่แรงนะฮะ ได้เศษอีก 3 เศษ ครั้งที่ 60 แล้ว มีกระตุกไหม รอบนี้ไม่มีกระตุกนะฮะ แสดงว่ายังไม่มา โอเค ครั้งที่ 70 แล้วนะครับผมทุกคน รอบนี้ไซตามะจะกระตุกไหมกระตุกนิดนึงนะครับผม จะออกมาหรือไม่ โอ้ มาแล้วนะครับผม เป็น หินปลุกตื่นเลยนะครับผม ถือว่า ดวงเรายังดีนะครับผมทุกคน ตอนนี้เราได้หินปลุกตื่นมาที่เรียบร้อยแล้ว ต้องการแค่หินพัฒนาปีศาจนะครับผมทุกคน และเราก็จะสุ่มต่อเลยนะฮะ ครั้งที่ 80 นะครับผมว่าจะออกมาหรือเปล่า ตอนนี้ต้องการแค่หินพัฒนาปีศาจเท่านั้นนะฮะ เพื่อที่เราจะไปปลุกตื่นเกริวกันซุปกันนะครับผม เอ๊ะ แต่เราก็ยังไม่มีเกริวกันซุปร่าง SSR นะครับผม เราต้องการตัวละครตัวนี้เหมือนกันนะครับผม อ้าว พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยนะครับผม นี่จะเป็นตัวละคร SSR บวกที่เราตามหาหรือเปล่า ใช่นะครับผม โอเค และคราวนี้เราก็สามารถไปปลุกตื่นตัวละคร ตัวนี้ได้นะครับผม ให้ขึ้น SSR บวก และใช้คอของมันนะครับผม โอเค ตอนนี้เราได้มันแล้ว เราต้องการแค่หินพัฒนาปีศาจนะครับผม ตอนนี้เราก็ขาดแค่หินเดียวนะครับผม เพราะว่าเราดองไว้แล้วหินพัฒนาปีศาจนะครับผม เราต้องการแค่หินเดียวนะครับผม เรามาตามหากันเลย กดไป 10 ครั้ง ครั้งนี้ไซตามะกดข้ามไปไม่มีนะครับผมในครั้งนี้ ตอนนี้ตัวดำของเราก็เหลือ 90 ใบแล้วนะครับผม จาก 190 ใบก็เสียไปประมาณ 100 ใบนะฮะ ต้องการแค่อีกหินเดียวนะครับผม กดไปอีก 10 ครั้ง ไซตามะ กดเลยนะครับผม มาไหม มีไหม ยังไม่ออกมานะฮะ โอเค กดอีก 10 ครั้ง จะออกมาในรอบนี้หรือเปล่าหินพัฒนาปีศาจ ต้องการแค่หินเดียวนะครับผม โอเค ยังไม่ออกมานะฮะ กดในครั้งนี้ไซตามะ ตีไปไหม จบ ได้มาแล้วครับผมหินพัฒนาปีศาจ วันนี้เราดวงดีนะครับผมเหลือตัวดำอีก 50 ใบเราสามารถดองไว้ แล้วก็ไปสุ่มตัวละครตัวใหม่ได้นะครับผม โอเค เราไป อัพตัวละคร เกริวกันซุปให้ขึ้นระดับ SSR บวกกันเลยนะครับผม ตัวละครเกริวกันซุปที่เราได้เมื่อกี้ก็คือตัวนี้นะครับผมและ เราก็จะไปปลุกตื่นเลยนะครับผม กดไปเลยนะครับผมประสานไปเลยรูปภาพรูปแรกมาแล้วครับผมพลังเด้งขึ้นมา 8,000 นะครับผม ประสานไปเลยนะครับผมรูปที่ 3 แล้ว พลังก็ขึ้นมาอีก 8,000 นะครับผมรูปที่ 4 และ ปลุกตื่นเลยนะครับผมในครั้งนี้ กดไปแล้ว เกริวกันชุบ SSR บวก โอ้โหสุดเท่เลยนะครับผมการโจมตีของมันเกริวกันชุบ SSR บวก ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ในทีมของเราไปที่เรียบร้อยแล้ว โอเคเราจะไปทดสอบ core skill ของมันนะครับผม ว่ามันจะ สุดขนาดไหนนะครับผม ก่อนอื่นเราต้องไปอัพตัวละครของมันอีกนิดนึงนะครับผมอัพดาวไปเลยครับผม ให้ขึ้น3ดาวก่อน และเราจะขึ้น4ดาวได้หรือเปล่าในวันนี้เรามาดูกันว่าเศษของมันจะพอหรือเปล่าไม่พอนะครับผมมีแค่16เศษ เราอัพขึ้นเท่านี้ก่อนนะครับผมและเราจะไปทดสอบพลังและขอ skill ตัวใหม่นะฮะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาจัดทีมกันก่อนเลยนะครับผมเอาเกรุกันซุปที่ไม่ได้อัพพลังอะไรเลยนะครับผมใส่เป็น core ของเราในวันนี้ core ของเกรุกันซุปต้องการใส่พลัง2ตัวและสายต่อสู้อีก2ตัวนะครับผม โอเคเราขออนุญาตคุณบานาน่านะครับผมเพื่อทดสอบพลังและ core skill ตัวใหม่เราเปิดอนิเมะกันก่อนเพื่อความหล่อเท่เปิดมาเกลวินของเราจะได้เปิดก่อนนะครับผมลูเตะวายุสลาตันในครั้งนี้ stun ไปถึง1ตัวนะครับผมเพราะว่า ฝั่งเขามีกระบองเหล็กด้วยนะครับผม และเลื่อนหินทลายฟ้า ฝั่งเรา ulti ไปในครั้งนี้ damage อยู่ที่ 3,500,000 นะครับผม โอเคและจักรพรรดิเด็กของเราก็จะ ulti นะครับผมอสูรสุนัขออกรบ damage อยู่ที่ ล้านเลยนะครับผมถือว่าแรงนะครับผม7 ล้าน เกวินตีธรรมดาไปนะครับผมในครั้งนี้ อาชูรา ulti ไว้ที่อาชูราของคุณบานาน่านะครับผม damage ไม่เข้านะครับผม ถือว่าโล่ปูบอมก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับผม หากพลังของเราต่างกันเยอะ เราก็อาจจะสู้เขาไม่ได้นะครับผม ดูแล้วครับผมฝั่งผมก็ติดโล่อมตะไปที่เรียบร้อยแล้วถึง4ตัวเลยนะครับผม เรื่องนี้ทำลายฟ้าทางฝั่งของคุณบานาน่านะครับผมอาวุธ3ดาวด้วย และก็ติดสนามพลังถึง5ตัวเลยครับผมและ ไล่โจมตีทางฝั่งอาชูราคาบุโตะฝั่งเรา ulti ไป2ล้าน โดนสะท้อน damage ด้วยนะครับผม ฝั่งเราก็ติดโล่อมตะถึง 5 ตัวนะครับผม ดูนะครับผมโล่ก็จะหายไปเมื่อตัวละคร ใดๆเคลื่อนไหว ถึง 4 ตัวละครนะครับผม ดูบนหัวนะครับผม มันก็จะติดลบ 3 -2 แล้วก็-1 แล้วก็มันจะหายไปนะครับผม โอเคไปที่ปูบอมนะครับในครั้งนี้ เกริว ulti มานะครับผมคลื่นซุปเปอร์อะไรจำไม่ได้ครับ ชื่อแปลกมากเลยนะครับผมในครั้งนี้ ปูบอมฝั่งเขาก็ได้ตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม และโดนไล่โจมตีทางฝั่ง ของคุณบานาน่านะครับผมโดยอาชูราเข้า turn ที่ 2 ลูกเตะวายุอีกครั้งนะครับผมในครั้งนี้ ติด stun ของฝั่งเรานะครับผมติดไปที่ด้วงฝั่งเขา โอเคเล่นหินทำลายฟ้าทัศมกิฝั่งเรา ulti ไป damage ที่ 6 ล้านหรือว่า 600,000 ดูไม่ทันนะครับผม damage ไม่ค่อยเข้านะครับผม แต่ก็ติดสนามพลังถึง 3 ตัวนะครับผม อัศวินตีไปก็ยังไม่เข้านะครับผม ถือว่าด้วงของคุณบานาน่านี้ถึกมากเลยนะครับผม ฝั่งเราก็ติดโล่อมตะไปที่เรียบร้อยถึง คราวนี้ก็จะไม่มีโล่แล้วนะครับผม ฝั่งเราจะสู้เขาได้หรือเปล่านะครับผม คือว่าด้วงฝั่งเขานั้น ถึกมากๆเลยนะครับผม แล้วก็โดนสะท้อนตลอดนะครับผม ใครที่ใช้เป็นคอเกโรกันซุปสามารถ ใช้ ด้วงเข้าอยู่ในทีมด้วยนะครับผม เพื่อสะท้อน damage ของตัวละครตัวมันนะครับผม ฝั่งเราก็เหลือแค่ด้วงตัวเดียวนะครับผม ระบำคลั่งพินาศอีกทีนะครับผม ulti ไปด้วงฝั่งเขา ulti damage อยู่ที่ 3 ล้านนะฮะ ฝั่งเขาเหลืออีก 3 ตัวซอมบี้แมน และกระบองเหล็กอีก 1 ตัวนะครับผมที่สามารถ ลุกขึ้นมา ulti ได้นะฮะ มาดูว่าฝั่งเราจะ สามารถชนะของคุณบานาน่าได้หรือเปล่า โอ้โห โดนไล่โจมตีมานะครับผม ไม่ใช่ไล่โจมตีสิโดนโจมตีแล้วฝั่งเราก็จะไล่โจมตีนะครับผม เลี่ยงนะฮะ โอ้ตอนนี้ด้วงของเราก็ติด ไม่ย่อท้อพิเศษไป 1 ครั้งแล้วนะฮะ กระบองเหล็กปั่นมาปั่นมาไม่เข้านะครับผมเพราะว่าติดโล่ไม่ย่อท้อนะฮะ เข้า turn ที่ 4 แล้วนะครับ กระบองคลั่งพินาศอีกทีนะครับไปที่ด้วงฝั่งนั้น ulti ไป damage เข้าอยู่นะครับผม ซอมบี้แมนลุกขึ้นมา ulti ไปครับผม และโดนไล่โจมตีอีกครั้งจากอาชูระคาบุโตะ3 ล้านนะครับผม แล้วก็ ฝั่งเขา ulti มาด้วยนะครับผมในครั้งนี้ ไล่โจมตีจากอาชูระคาบุโตะ อาชูระคาบุโตะของผมก็เป็นอาวุธ3ดาวนะครับผม และก็โดนสะท้อนตายไปที่เรียบร้อย แล้วก็ยืนได้ถึง turn ที่ 4 เลยนะครับผม โอเคนะครับผม และการรีวิวตัวละครเกริวกันซุประดับ SSR บวกก็จะมีประมาณนี้ ใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผม บ๊ายบาย